สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ในช่วงนี้แฟนคลับวอลเลย์บอลสาวไทย ต่างที่จะคอยเฝ้าเชียร์สาวๆของเราในรายการเนชั่นลีกกัน แต่สำหรับวอลเลย์บอลหญิงของไทยแล้ว มันก็จะมีรายการอื่นๆ ให้ติดตามชม ติดตามเชียร์หลายรายการเช่นกันครับ อย่างลูกยางสาวไทยชุด U สิบเจ็ด ในการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิง อายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปี ชิงแชมป์โลก ซึ่งเป็นการแข่งขันรุ่นอายุนี้เป็นครั้งแรกนะครับ และประเทศเปรูจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ ซึ่งสาวน้อยไทยรุ่นนี้อยู่สายเดียวกันกับตุรกี จีน และเอกวาดอร์ในสาย B โดยที่ระบบการแข่งขัน รอบแรกทุกทีมแต่ละสายพบกันหมด จากนั้นจัดอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วมาจับคู่เพื่อแข่งขันแบบแพ้คัดออกในระบบ สิบหก ทีม โดยสาย A เจอสาย C และสาย B เจอสาย D โดยแข่งไขว้ หนึ่ง เจอ สี่ และ สอง เจอ สาม ทีมที่ชนะจะเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ ทีมแพ้ลงไปจัดอันดับที่ เก้าถึงสิบหก ต่อไป ถัดมาก็จะเป็นวอลเลย์บอลหญิง U สิบแปด ซึ่งตอนนี้สาวๆของเรากำลังเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่โรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อ ตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน ถึง เจ็ด มิถุนายน ปีนี้ ซึ่งทีมวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี มีกำหนดเข้าแข่งขัน สอง รายการได้แก่ การแข่งขันรินเซตคัพระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสาม มิถุนายน และรายการวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย จะแข่งขันที่จังหวัดนครปฐมระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ และในส่วนของวอลเลย์บอลหญิงรุ่น U ยี่สิบ จะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอล วีทีวี บิดดิ้งคัพ ซึ่งจะจัดการแข่งขันที่เวียดนาม ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ซึ่งสาวไทยได้ส่งชุด U ยี่สิบ เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ โดยที่รายการนี้มี แปด ทีมเข้าร่วมการแข่งขันประกอบด้วย ทีมของวุ้นทิชยา ร่วมกับกติกา มีทีมของ ซี ที ทีมของ U ยี่สิบ เวียดนาม ทีมของ U ยี่สิบ ของไทยเรา ทีมของวัชริยา และทีมของตู้เย็น ดูแล้วก็น่าติดตามชม คงจะเชียร์กันสนุกกันอยู่ครับ สำหรับรายการนี้ทีมจากประเทศไทย เคยไปคว้าแชมป์ได้เพียงครั้งเดียวก็คือ ทีมบางกอกกลาส ซึ่งทำได้ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ในช่วงนี้ข่าวสารวอลเลย์บอลก็จะมีกันหลากหลายกันเลยทีเดียวครับ ก็ต้องเฝ้าติดตามกันอย่างใกล้ชิดกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ